บอกแล้วข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะเรื่องของออชายแดนไทยกับกัมพูชานะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางรัฐบาลนะคะก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการคลี่คลายเรื่องของสถานการณ์นะคะที่ขัดแย้งตามแนวชายแดนค่ะก็มีการปฏิบัติงานร่วมกันแล้วก็คุยกันผ่านการพูดคุยในระดับหลายภักส่วนนะคะแล้วก็ได้มีการพูดคุย แล้วก็ตอนนี้ผลออกมาก็ค่อนข้างสงบเรียบร้อยดีหมดนะคะในระดับของนโยบายเองนะคะรัฐบาลก็คุยให้ในพื้นที่ของหน่วยงานความมั่นคงนะคะกองทัพตลอดจนการประสาน ความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะตามกรอบความร่วมมือของทวิภาคีนะคะก็ได้คุยกันภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ระหว่างกระทรวงนั้นก็ได้คุยกันทุกทุกหน่วยงานนะคะทั้งทั้งไทยกับกัมพูชา,าก็คุยกันนะคะแล้วก็ของออ <c oughs> ตัวตัวดิฉันเองนะคะก็ได้คุยกับทางนายกของกัมพูชานะคะแล้วก็ทางท่านประธานฒิสภาด้วยนะคะ ก็มีการประสานกันกันนะคะแล้วก็เจราจารทั้งหมดนะคะเพื่อจะรักษาอธิปไตยนะคะของประเทศชาติแล้วก็ผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนนะคะก็ผลลัพธ์ออกมาก็คือก็เราก็สามารถเจราจารนะคะกันด้วยสันติวิธีนะคะแล้วก็ทําให้ไม่ต้องมีการประทะกันที่รุนแรงเกิดขึ้นค่ะในระดับของพื้นที่เองนะคะทางหน่วยงานความมั่นคงนะคะแล้วก็กองทัพนะคะได้มีการประสาน กับผู้นำเหล่าทัพของกัมพูชาในหลายครั้งนะคะเพื่อจะพูดคุยแล้วก็เจราจากันในบริเวณชายแดนนะคะแล้วก็แต่ละ แต่ละหน่วยเนี่ยก็มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยนะคะผการพูดคุยก็เป็นไปอย่างด้วยดีนะคะแล้วท่านาคุณเซนเองนะคะก็ได้มีการาประสานงานนะคะส่งทางผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านยึกบุญชัยนะคะเพื่อมาขอความร่วมมือในการดําเนินการแก้ไขแล้วก็มาดูในเรื่องของ บริเวณที่มีการพิพาทกันนะคะก็ได้มาดูเองแล้วก็ได้รายงานทางท่านหุนเซนเรียบร้อยนะคะก็เข้าใจตรงกันมากขึ้นนะคะแล้วเราก็มีการปรับกําลังพลนะคะในพื้นที่นะคะให้อยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะนี่พูดถึงพื้นที่ที่พิพาทกันนะคะส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆก็ยังมีกําลังพลตามเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเองก็ย้ําในเรื่องของการประชุม JBC ที่จะเกิดขึ้นวันที่14นี้นะคะก็ซึ่งมีการคอนเฟิร์ ในทุกระดับแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับของกระทรวงต่างประเทศของทั้งสองประเทศเองหรือระดับนายกรัฐมนตรีนะคะก็วันที่14นี้ก็มีการประชุมเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมารายงานผลอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ที่ในเรื่องของทางกมูชานะคะที่จะมีความประสงค์ในเรื่องของอส่งเรื่องไปยัง ICJ นะคะทางรัฐบาลไทยก็ยืนยันว่าไทยไม่รับ เขตอำนาจสาตร์โลกนะคะโดยที่ผ่านมาค่ะกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้ดำเนินการผ่านวิธีทางการทูตนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็น best practice อยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นที่ยอมรับในวิธีสากลค่ะแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ออกมาดีมาโดยตลอดนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้นะคะในบางครั้งไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชนได้นะคะเพราะว่าเป็นการเคารพการพูดคุยในเรื่องของข้อมูลของทั้งสองประเทศด้วยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยมันมีการค้าขายของระหว่างประเทศด้วยนะคะถ้าปิดเนี่ยก็จะผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการออมีมาตรการรัดก,กลุ่มในเรื่องของเวลาเปิดปิดนะคะ ทางนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะที่ได้มีส่วนในการเจรจาครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ่ะดิฉันก็ได้คุยกับหัวหน้าหน่วยทุกๆคนนะคะซึ่งซึ่งได้รายงานตรงนะคะตลอดเวลาแล้วก็ บางอย่างเนี่ยก็ยังไม่ให้ในายกออกมาพูดได้นะคะเพราะว่าจะเกิดผลกระทบที่ค่อนข้างจะจะจะไม่ดีแต่ว่าที่นี้เนี่ยมีหลาย <c oughs> ข้อมูลที่เล็ดลอดออกไปบ้างนะคะอันนี้ก็มีการอาบอกกระทางกัมพูชาก,ก็พูดคุยกันตกลงกันได้แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องต้องขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ต้องขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนนะคะในเรื่องของการสื่อข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ให้ทุกทุกท่านนะคะไม่ไม่สร้างความแตกแยกกันเองภายในประเทศนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็สร้าง มั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะว่า,เ,าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยสันติวิธีนะคะแล้วก็จะได้ผู้ประกอบการตรงนั้นก็จะได้มีความมั่นใจด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอเน้นย้ำนะคะแล้วก็รัฐบาลขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าการเจราจาทั้งหมดนี้นะคะก็ผ่านไปด้วยดียนะคะแล้วก็เน้นย้ำว่าจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนค่ะถ,ถ้าไปยกมั่นใจว่าไม่มีสงคารมมคามแน่นอนให้ความมั่นใจยีนได้เลย มันมีสองค่ะค่ะไม่ใช่กับท่าทีของผู้นำธรรมชาติว่าตอนหไหนเขาพอย่างล่าสุดก็มีอการพ้นที่มีนยยะเป็น,นเชิงลบอย่างเช่นไม่ได้เป็นการขย่อยจะเป็นการปรับท่านอนหรือว่าอาจจะตัวบิปรับท่าอะไรนะคะปรับท่านอนออคือปรับลำไส้อ๋อคือคืออย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเราก็สื่อสารในเรื่องนี้ในลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกันในหลายจุดนะคะเช่นว่าการจะพูดว่าคําว่าถอยหรืออะไรเนี่ยค่ะั้งทั้งสองฝั่งเราก็ไม่อยากใช้คํานี้เราใช้คําว่าปรับกําลังนะคะ,ะการที่คุยกันแล้วเราปรับกําลัง,ท,งทั้งคู่นะคะเพราะว่าก็จะเป็นการให้เกียรติทั้งสองฝั่งนะคะไม่ใช่แค่กบ,บูชายอย่างเดียวแต่ของเราด้วยของเราก็ปรับกําลังเช่นกันนะคะแล้วก็ ในการที่พร้อมรับมือเราก็พร้อมเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการประทะในแบบไหนเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนอย่างที่เคยบอกไว้อยู่แล้วนะคะว่าต้องมีการเตรียมพร้อมอยู่แล้วเพราะว่ามันมันมันมีเหตุการณ์ก็ต้องมีความการเตรียมพร้อมๆเท่านั้นเองค่ะท่านนาียวกันเช้านี้มูนนิดๆยาพ่อบ้านนะคะนำเดินไปสมทได้ที่หนังสือของเรื่องการะศาสตร์ไมือย่างเนี่ยหลังถ้าได้เห็นหนังสือยังเออยังไม่เห็นหนังสือนะคะแต่ว่าทราบ ทราบว่ามีการมานะคะแต่ว่าแน่นอนว่าทุกความคิดเห็นรัฐบาลก็รับฟังอยู่แล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เราได้ทำอยู่เนี่ยทางกองทัพต่างๆเนี่ยก็มีการวางกําลังแล้วก็มีหน่วยในการดูแลอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ว่าก็รับฟังทุกๆท,ทุกข้อเสนอค่ะสิ่งที่รัฐบาลทำที่ผ่านไปหนึ่งในข้อถือการไม่ยอมรับคาเข้องวดต่างโลกนี้ค่ะเห็นแล้วความอย่างไร สามค์และเรื่องการยกเลิกมอวสี่สี่ตรงนี้เนี่ยพอจะที่จะนำไปพิจารณาได้เพรคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้มามันมันสี่สินะ MOU 43เรื่องนี้ที่เกิดเรื่อง MOU 43่สมหมายความว่าจะเอามาเหมารวมกันหมดเลยพิจารณาในครั้งนี้หมายความว่าดว่าาปัญหกรถ้าเกิดมีมันก็อาจจะมีการปรับสภ้พ คืออันนี้นะคะเราขอสื่อสารแบบนี้ว่าเราขอพิจารณาเป็นเรื่องเรื่องต่อเรื่องไปนะคะเหมือนที่เรายืนยันกับทางกัมพูชานั่นแหละว่าเราขอ,อ,อโฟกัสที่เรื่องออข้อพิพาทตรงนี้นะคะไม่ใช่เอาทุกเรื่องมาปนกันหมดไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ชัดเจนในแต่ละหัวข้อนะคะแต่ว่าน่นอนว่าทุกเรื่องที่มีปัญหาหรือว่ายังไม่ไม่จบเนี่ยยังไงทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหารก็ต้องก็ต้อง พิจารณาดูแลอยู่แล้วค่ะได้เป็นเขว่ารัฐบาลแก้ทีละปมได้เอ๊ะเราใช่ค er ่ะแก้ทีละปมแก้ทีละจุดในแน่นอนค่ะโอเคการที่คุยกระทำท่านดูโมเซนแต่ท่านดูไปเลยคือคอยหลักการถือครองรวมการเข้าถึงมีการยอมเขาไม่ทัานที่ยอมอะไรจากมันหมายความว่าที่คุยคือคอยหลักการคุยเรื่องการนดูมาเนี่ยกับขั้นดูก็ทั้งสองประเทศต้องการสันติวิธี คำใขาไ่ท <Auf S 2> ี like ่ออนเราใช้ว <Ph yeast> ิทยาลูกไม้เด็กอะไรไป่อก็เราก็คุยกันคุยกันตามความจริงใจได้เละค่ะว่าเรามีความจริงใจแบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องการเห็นทนทนคนทั้งสองประเทศมีปัญหากันแล้วก็ต้องการความสงบแล้วก็บนถึงเวลาที่เราเรา d r i เราเราเราเร่งเครื่องในเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่านะคะเราก็ไม่อยากให้มันต้องมาเป็นสนามรบหรืออะไรค่ะขอบคุณนะคะ